นะครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับผมแฟนคลับแฟนช่องทางช่องนิว พารวยนะครับผมวันนี้แอดมินเดินทางมาที่ วัดถ้ำนะครับผมเนาะมาตามแนวทางปู่ฤาษีกาขาวนะครับท่านผู้ชมก็คือว่าทางช่องได้มาตามแนวทางของปู่ท่านเป็นครั้งแรกนะครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผม เป็นครั้งแรกนะครับผมที่ได้ทางช่องได้เดินทางมาทำของปู่ท่านนะครับผม ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันนะครับผมสำหรับแนวทางของปู่นะครับ ครับกราบนมัสการครับปู่
เออเจริญเจริญ
ครับวันนี้แอดมินก็เดินทางมาหาปู่เป็นตรงนี้เป็นที่พักพำนักของปู่ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่
อ๋อก็คือว่าปู่นี่เป็นปู่ฤาษีใช่ไหมครับ
อ่าใช่
อ๋อครับวันนี้ทางช่องก็ได้มาขอแนวทางปู่เป็นครั้งแรกนะครับ
อืมอืม
อืมครับส่วนใหญ่ปู่นี่ไม่เคยออกช่องไหนมาก่อนเลยใช่ไหมครับ
ก็ยังยัง
อ๋อแนวทาง
อ่าปู่ไม่ค่อย ไม่ค่อยอ่าออกกล้องนะ
ครับ
อ่าชอบไปชอบสันโดษชอบวิเวก
อ๋อ
บออ่าไม่ค่อย อ่าเปิดเผยอย่างนี้นะเออ
ครับ อ๋อก็คือว่าจำศีลอยู่ตามป่าตามดงอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
เออไปใช่ใช่นะ
อ๋อครับ
ก็ไปสมถะเนาะแต่สมถะเออ
ครับ ครับ
เออไม่ได้แสวงลาภยศสรรเสริญ
ครับ
อย่างนั้น
ครับ
เออไปทำสภาวะ
อืม ครับ
ไปแต่ละ สถานที่แต่ละภูมินะ เออไป เขาเรียกว่าไปศึกษา
อ๋อไปบำเพ็ญเพียรบำเพ็ญศีลนี้ใช่ไหมครับปู่
เอาไปศึก เออเออ นะไป อ่า <coughs> เพ่งจิตดูจิตตนนั่นแหละ
อ๋อครับ
เออ นะ เพ่งจิตดูจิตตนแล้วก็ไป อ่า อ่าพิจารณาเรื่องของภพของภูมิเนาะแต่ละสถานที่บางทีว่าเออ
อ๋อ
เทพเทวดาหรือว่า อ่าจิตวิญญาณที่ใดนะ ที่ว่า เขาว่า อ่ามีฤทธิ์มีเดชมีพุทธานุภาพอย่างนี้นะ
ครับ
เออมีพุทธานุภาพก็ไปอย่างเงี้ยไป
อ๋อครับ
แหวงไปเรื่อยๆบางทีก็เห็นเป็นอัศจรรย์
ครับ
เออเห็นเป็นอัศจรรย์บ้าง นะ
ครับ
แล้วแต่ละภูมิอย่างมา วันนี้ก็ได้มาสถานที่ตรงนี้
ครับ
เป็นสถานที่อันเก่าแก่เนาะตั้งแต่ยุค
ครับ
สมัยพระเจ้าชัยวรมัน
โอ้พระเจ้าชัยวรมันนะครับ
ยุค ยุคเก่าๆนะ
ครับ
เออแดนดินแดนเพราะว่าดินแดนนี้เป็นแดนแดนขอมมานะเนาะ
ครับ
เขตนี้อืม
อืมก็คือปู่บำเพ็ญเพียรอยู่สถานที่แถวๆนี้ในนานแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
นานแล้วไปไปมามา
ครับ
เออไปเป็นงั้น
ครับ ทีนี้เกี่ยวกับเรื่องแนวทางตัวเลขนี่ ของปู่นี่จะเป็นแนวทางตัวเลขแบบไหนครับที่ปู่ได้มา
อืม อันนี้ก็ ปู่ก็ บางทีนั่งไปภาวนาไป นะก็เขาก็ อ่าบางที อ่าก็มีมากระซิบเนาะเป็นส่วนมากของปู่เนี่ยก็จะ อ่าเหมือนเหมือนกับมีคนมากระซิบบอกเนาะ
อ๋อมากระ
กระซิบบอก
กระซิบบอกตัวแนวทางเลยใช่ไหมครับ
เออ เออเป็นกระซิบบอก
อ๋อ
นะ เออ
ก็คือปู่จะไปนั่งขอตามภูมิต่างๆใช่ไหมครับ
แต่ ก็ก็คือคืออย่างนี้เนาะไม่ไม่ไม่ได้ขอปู่ส่วนมากปู่ไม่ได้ขอแต่ว่าคือหนึ่งบางที ไปบำเพ็ญอย่างนี้นะไปภาวนาแต่ว่าคือบางทีก็เขาแสดง ปาฏิหาริย์งี้เนาะแสดงปาฏิหาริย์แสดงอานุภาพ
อ๋อครับ ครับ
อย่างนี้บางทีเมื่อเมื่อก่อนก็มานั่งตรงเนี้ย
ครับ
เออพอดีก็มี เขาเรียกว่าผู้แสวงทางโชคลาภเนี่ย
อ๋อครับ
เออ มาก็ เขาบอกว่า มาถามว่าปู่ อ่าได้อ่าเห็นอะไรดีๆไหมอย่างนี้นะเออ
อ๋อครับ
แต่ว่าพอดีก็อาจจะเป็นบุพกรรมร่วมกันอย่างนี้นะ
ครับ
บุพกรรมร่วม เขาก็มากระซิบบอก
ครับ
เออ ก็บอกเขาไปตามที่อ่าได้ยินนะ
ครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกไม่ออกเนาะเออ
ครับ ก็คือว่าเขาบอกมาอย่างนี้ใช่ไหมปู่
เออผม ผมก็พูดตามจริงนะพูดความจริงอย่างนี้นะเออพูดความจริง
ครับ
แต่ไม่ได้ว่าโอ้อวดเนาะไม่ได้ว่าโอ้อวด
นี้ ครับ
อืม
ทีนี้ขออนุญาตถามปู่หน่อยครับ
อืม
ที่ที่เขามาบอกหรือว่ามากระซิบบอกเนี่ยเขาเป็นใครมาจากไหนครับปู่
เออมันนี่มันกับอาจจะน่าจะเป็นภพภูมิเนาะ
ครับ
ภพภูมิเทพเทวดาลูกเทวดาที่เขาอยู่ในนี้นะ
ครับ
อ่าหรือว่า นะบุคคลที่เขามี อานุภาพ นั่นแหละ
อืมที่เขามีฤทธิ์เดชนี้ใช่ไหมครับปู่
เออ เออใช่มีหูแก้วตาทิพย์นั่นแหละ
อ๋อ ครับ
ครับคือปู่ชอบไปอย่างนี้นะ
ครับ
แต่ชอบชอบชอบแบบสถานที่แบบอย่างเงี้ยที่มีแบบมีอะไรแปลกๆงี้นะ
อ๋อ
เออชอบไป
ก็คือว่าตรงไหนมีที่เงียบๆที่สงบสงบนี่ปู่จะชอบไปนั่งบำเพ็ญเพียรใช่ไหมครับ
เออ เออ ใช่ใช่สมัยก่อนนี่ปู่ไป อันธุดงค์ไป ฮอดเมืองลาวเนี่ย
ครับ
เออไปเมืองลาวไปภูเขาควายไป เอ่อพระบาทเอวขันโพนเบ้าสมัยก่อนนี่อันเท้าความหลังเนาะ
ครับ
ตั้งแต่สมัยธุดงค์นี่ไปจน เอ่อสมัยก่อนลาวก็ยังไม่เจริญ
ครับ
ก็มีรถ สองแถวกับนะมีรถถนนก็ยังเป็นไอ้ดินแดงอยู่
ครับ
เออไปไป ภูเขาควายพระบาทเอวขันโพนเบ้า ไปลีผีอย่างนี้
ครับ
ไปเมืองลาว
ครับ
ชอบเพราะว่าชอบแสวง
อ๋อชอบธุดงค์ไปบำเพ็ญเพียรบำเพ็ญศีลอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ชอบธุดงค์บำเพ็ญเพียร แต่เรื่องทั้งไอ้ที่ว่าโชคลาภนี่เนาะ
ครับ
เออมันมันเกิดขึ้นเองปู่ก็ไม่ได้แสวงหรอกเนาะ
ครับ
มันก็แล้วแต่บางทีบุคคลที่เขา มีบุพกรรมร่วมเนาะ
ครับ
เออมีกุศลร่วมมันก็อาจจะมี
ครับ
อย่างนั้น
ทีนี้ของงวดนี้นี่โอ้นั่งแล้วก็มีเสียงนี่มากระซิบบอกหรือยังครับงวดนี้
เออ มามาวันนี้กับ มันยังยังนะแต่ว่าปู่ได้นั่งก็ พิจารณานั่งนั่งแล้วก็รู้สึกคือมันมันลักๆชอบๆมันเนาะ
ครับ
เออรู้สึกว่ามันนะนั่น ก็พอดีว่าเห็นเป็น อ่าเป็นเลขอ่าเป็นแปดสี่แปดสองนี่เนาะ
อ๋อเป็นแปดสี่แปดสองใช่ไหมครับ
เออ เออแปดสี่แปดสองแล้วก็ อ่า <coughs> อ่าอ่าหกสี่หกสองนั่นเองมีแค่เนี้ย
อ๋อแปดสี่แปดสองหกสี่หกสอง
นะ เออหกสี่หกสอง
ครับ
นะ
ก็คือว่าในลักษณะของตัวเลขที่มาเนี่ยถ้าว่าเขาไม่กระซิบบอกไม่เลขมันก็จะลอยมาในหัวอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
อืม ก็ใช่ใช่มันก็ปู่ก็ชอบนั่งภาวนาอย่างนี้ชอบนั่งภาวนาเออชอบ
อ๋อ ครับ
แต่นี่บัดนี้มันก็เออคือเรียกว่าเอมันใจจิตนี่มันชิดชอบอย่างนี้เนาะ
ครับ
เออชิดชอบแต่ปกติแล้วถ้าว่ามันได้นั่ง อ่ะนั่งถ้าว่าจะให้มันแน่นอนนั่นแหละ
ครับ
เรื่องของเรื่องนี่มันมันต้อง ไหลเป็นตัวแดงอะนะเออถ้าว่า
อ๋อไหลเป็นตัวแดงเลยใช่ไหมครับปู่
ถ้าเลขมันไหลเนี่ยถ้าเลขมันไหลนั่งภาวนาปุ๊บเนี่ยนะถ้าไหลเป็นตัวเลขถ้าไหลลงปึ๊บล่างอ่ามันก็เป็นล่างเลยไหลปึ๊บบนก็เป็นบนเลยเหมือนเราดูโทรทัศน์นี่แหละมันชัดเจนนี่
อ๋อ ครับ ครับ
เอออันนี้อันนี้อันนี้ก็คือเราเล่าให้ฟังไม่ได้ว่าอ่าโอ้อวดนะ
ครับ
เออปู่ประพฤติภาวนาอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นเห็นอย่างนั้นเนาะเออเห็นเห็นเป็นอย่างนั้น
ครับ อ๋อครับ
เออเนี่ยไม่ใช่ว่าเดี๋ยวจะว่าปู่อวดอุตริอย่างนี้นะ
ปู่เห็นตัวไหนบ้างนะคะ
เออ
แปดสี่แปดสองหกสี่หกสอง
เออเป็นอย่างนั้น
ครับก็คือว่าปู่ไม่ได้อวดนะครับผม
เออเออเออ
ก็คือว่าปู่พบเห็นกับตัวมาจริงๆนะครับผมท่านผู้ชม
เออเออแต่ว่าอันนี้มันยามยามที่บำเพ็ญน่ะนะแต่ละภพภูมิอ่ะนะเออเขาเขาก็อาจจะมามาลองดูนะลองดูกิเลสนั่นแหละลองดูกิเลสของนักผู้บำเพ็ญปฏิบัตินั่นแหละ
ครับ อ๋อ ครับ
เออ
บางภูมิก็ชอบมาลองใช่ไหมครับ
เป็น เออ เออ
อ๋อครับ
เออแล้ว เออเทพเทวดาก็นิมิตให้ นั่นแหละอย่างนั้น
ครับ
ก็ลองเป็นแนวทางดูเนาะ
ครับเป็นแนวทางเนาะ
เออเป็นแนวทางดูแต่ผมไม่ได้ฟันธงนะ
นะครับ ครับ
เออถ้าว่าเดี๋ยวไอ้ยามที่ว่า อ่าที่ว่านั่งแล้วมันไหลนั่นเดี๋ยวจะบอกว่ามันชัดเจนอย่างนี้นะ
อ๋อ ครับครับ
เอออันนั้นเพราะว่ามันเคยเป็นอย่างนั้นว่าถ้ามันปุ๊บนะ เออมันเห็นเป็นตัวแดงไหลขึ้นไหลลงอันนั้นของของแท้เป็นงั้นเนาะเออเออเอา
ครับ ครับ ครับผมก็ขอขอบคุณปู่นะครับผมสำหรับแนวทางที่ได้แบ่งปันให้กับท่านผู้ชมนะครับผมขอบคุณครับ
เออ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 ลองดูเนาะอ่าเจริญเจริญเด้อเอาพากันเจริญเจริญ
ครับครับ แนวทางของปู่ฤาษีที่ให้มานะครับท่านผู้ชมแปดสี่ แปดสอง หกสี่แล้วก็หกสองนะครับผม เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ